สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks มาที่เขตสาทรกับภารกิจเปลี่ยนคุณภาพน้ำให้บ้านรีโนเวทใหม่ มาดูกันว่าน้ำในเมืองมีปัญหาอะไร และเราจะแก้ยังไง ติดตามได้เลยครับ สำหรับงานนี้ทีมงานของเราได้สำรวจหน้างาน และวางแผนการติดตั้งอย่างละเอียดครับ เราคำนึงถึงทุกรายละเอียด ตั้งแต่การวางแผนการเดินท่อและข้อต่อที่เหมาะสม ไปจนถึงการออกแบบ ให้ระบบกรองน้ำของ PremiumDrinks สามารถทำงานร่วมกับปั๊ม และถังเก็บน้ำเดิมของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำที่ผ่านการกรองจะสะอาด และถูกส่งไปใช้งานได้ทั่วทั้งบ้านครับ สำหรับงานติดตั้งที่สาทรในครั้งนี้ PremiumDrinks ได้เลือกใช้ระบบกรองน้ำแบบ 2 ถัง ถังแรกเป็นถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตร ภายในบรรจุสารกรอง 2 ชนิด คือแอนทราไซต์และแมงกานีส โดยแอนทราไซต์จะช่วยดักจับตะกอนและสิ่งสกปรกขนาดใหญ่ ส่วนแมงกานีสจะทำหน้าที่กำจัดคราบสนิม เหล็ก และกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในน้ำ ทำให้ได้น้ำที่ใสขึ้น และไม่มีกลิ่นครับ จากนั้นน้ำจะไหลผ่านถังที่ 2 ซึ่งเป็นถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรเช่นกัน ภายในบรรจุสารกรองคาร์บอน ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ ในการดูดซับกลิ่นคลอรีน รสชาติที่ไม่ดี และสารเคมีต่างๆที่ปนเปื้อนมากับน้ำได้อย่างหมดจด และเพื่อให้ลูกค้าดูแลระบบได้ง่ายๆ เราได้ติดตั้งเกจวัดแรงดัน 150 psi ซึ่งเกจนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวช่วยเตือนว่า เมื่อแรงดันน้ำลดลง นั่นเป็นสัญญาณบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องล้างสารกรองแล้วครับ ก่อนส่งมอบงาน ทีมงานได้ทดสอบระบบทั้งหมด และตรวจวัดคุณภาพน้ำ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในน้ำที่สะอาดและปลอดภัยครับ PremiumDrinks ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราดูแลเรื่องระบบน้ำใช้ในครั้งนี้ครับ หากท่านใดสนใจติดตั้งระบบกรองน้ำ เรามีบริการครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำใช้ น้ำดื่ม ระบบ RO ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ หรือระบบโรงงานผลิตน้ำครบวงจร เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับระบบน้ำ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ